สวัสดีครับพี่เสือ
จะไปหาน้องหมูเด้ง
เอ้าวันนี้พี่เสือมาที่สวน
สวนสัตว์เขาเขียวอีกแล้ว
สัตว์เปิดเขาเขียวนะครับพี่เสือกำลังเดินทางไป พาเพื่อนไปดูหมูเด้งใช่ไหม
หมูเด้งเขาบอก
โอ้โหเป็นยังไงบ้างไหน
มันดังขนาดนี้เลยเหรอ
ไหนรีวิวหน่อยดิข้างหน้าเป็นไงบ้าง
ข้างหน้ารถเยอะอ่ะเยอะเลยอ่ะ
รถเยอะมากนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่เสือกำลัง
หมูเด้งกำลังดังเลย
ดังเคลื่อนที่เข้าไปแล้วนะครับ นี่โอเคนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวพี่เสือไปดูกัน
น้องหมูเด้งข้างน้องหมูเด้ง
นอกจากหมูเด้งเราอาจจะไปดูสัตว์อื่นๆอีกนะมีเยอะแยะเลยนะครับ
ยีราฟ
ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเลยนะ
ข้างน้องหมูเด้ง
อย่าลืมเลยนะ
กด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะคะ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปถึงด้านหน้าสวนสัตว์แล้วเดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับทุกคนนะครับอุ้ยพี่เสือ
โอ้ เยอะเยอะมาก
เป็นยังไงเป็นยังไง
เยอะ
โอ้โห ตอนนี้นะครับทุกคนเราเคลื่อนรถมาจนถึงปากทางเข้าจ่ายตังค์แล้ว จาก1เลนที่เราติดกันมาเราก็เลยกระจายออกนะประมาณ3เลนนะครับโอ้โห เอาเดี๋ยวเราจ่ายตังค์แล้วเราเข้าไปข้างในกันนะครับไปใช่ไหมพี่เสือ
ไปดูน้องหมูเด้ง
นี่นะครับทุกคน
เด็กหนึ่ง
เรามาถึงทางจ่าย
วันนี้ผมเข้าฟรี
ค่าผ่านทางแล้วนะครับผู้ใหญ่ 200 บาทเด็ก40 บาทนะครับ
ทำไมเด็กไม่400,000
จะมา400,000แล้วเราวันนี้ฟรีวันนี้เข้าฟรี
เขาฟรี
โอเคครับอ้าวนี่นะครับ มาถึงจนได้นะทุกคนเดี๋ยวไปลุย หมูเด้งกับน่าจะมีกรงนกใหญ่นะเดี๋ยวเราไปดูกรงนกกันด้วยนะครับทุกคนไปครับ เมื่อเราเดินเข้ามาพี่เสือ นะครับเราเอารถต่อคิวมาแล้วเราก็ต้องมายืนต่อคิวอีกไหม โอ้โหคนต่อคิวเยอะไหมครับ เยอะอยู่เนาะเยอะอยู่เนาะก็แน่นอนเป็นที่ฮอตฮิตนะฮะ
ก็หมูเด้งมาดังอะนะ
แต่ไม่รู้ว่าแถวมันถึงตรงไหนนี่ดิปัญหา เอาไป ไหมต่อไหม
ไปต่อ
เฮ้ยต่อเอาต่อนะครับต่อเข้าไปโอ้โหวืบยาวเลยนะครับทุกคนนี่อย่างนี้
หมูเด้งดังมาก
ใช่ใช่ใช่หางแถวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไปเราไปลุยกัน
ก็ดูไง
แสดงความยาวของแถวหน่อยลูก
พี่แต่ยิ้มหน่อย
เอามือผายไป เอามือผายไปไง โห
พร้อมไหม
พี่เสือเป็นไงบ้าง ใกล้ยังใกล้ยังใกล้แล้วนะครับตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โอ้โหเยอะจริงใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ อ้าว หลังจากที่รอมานานไหนมันเด้งยังไงนะ มันเด้ง โอเคกันเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูหมูเด้งกันนะครับไปกันเลย เสือไปกันเร็วครับ ฮิปโปแคระ
ไงเขาไม่รู้
ไปเลย พร้อมนะพี่เสือ ไปพร้อมพร้อมพร้อม ลุยเลยเรา
เขาบอกว่าอยู่ตรงนู้น หมูเด้ง
อุ้ย นี่เอง เป็นไงเห็นไหม เห็นข้างแม่เขาไหม เดี๋ยวเหยียบนี่ เหยียบนี่ เห็นไหมเห็นเจ้าหมูเด้งไหม เห็นไหมเห็นหมูเด้งไหม เห็นไหมเห็นเจ้าหมูเด้งไหม เห็นไหมเห็นหมูเด้งไหม หมูเด้งเป็นไงครับลูก มันหลับเหรอ ใช่ใช่มันหลับนิดนึงแต่แม่เขาอยู่นี่นะนี่ไง แต่แม่หมูเด้งเขาอยู่ตรงนี้ เป็นฮิปโปเหมือนกันใช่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 อุ้ยแม่ขึ้นมาแล้ว แม่เขาขึ้นมาแล้ว หมูเด้งเขาจะตามแม่ถ้าแม่เขาขยับนี่แม่เขาหมูเด้งเขาตามใช่ไหม โอ้โห แม่ขยับไหมเนี่ยโอ้ยแม่ไม่ขยับแล้วแม่ง่วงนอนจังเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยเอาขยับแล้ว <laughs> เป็นไงเป็นไงเจ้าหมูเด้งเอ้ย โอ้โห
ขยับแล้วขยับแล้ว
ขยับแล้วเหรอเอ้าแม่เขามุดน้ำแล้ว แม่เขามุดน้ำแล้วลูก เอาแล้วเอาแล้วกระดิกหูอีกต่างหาก โอ้โห คุณหมูเด้งเฮ้ยคุณหมูเด้งเขาตัวน้อยนะลูกใช่ไหม เขาตัวนิดเดียวไหม โอ้โห ได้ไหมได้ไหม เห็นสะใจไหมลูกคราวนี้ ไหน <laughs> เห็นไหนชัดหรือไม่ชัด ทำไมจะไม่ชัดนั่นน่ะชัดแจ๋วเลยนะอยู่ตรงนั้นน่ะ ตัวเล็กๆตรงนั้นไง เห็นเปล่า โอเคโอเคนะครับทุกคนไป อะไรครับ
โอ้
อุ้ยไม่ใช่นะมันกล้วย
กล้วยไปปลากล้วยให้มันอ่ะ
<laughs> นี่นะทุกคนมีหมูเด้งอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็จะใกล้เลยนะ พี่เสือ แล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย เอ้าคนนี้ก็โทนี่นะเขาก็แยกตัวมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเคนี่แต่หมูเด้งเขาอยู่ตรงนี้ลูกตัวเล็กๆนี่ตรงนี้นะครับ เอาไปไปนี่นะทุกคนมาดูได้นะครับ